ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปานีตเลิศสงคราม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชนกัน ซึ่งวันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมจากโครงการสืบเนื่องจากธนาคารขยะ ขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาชนกัน ซึ่ง การทำธนาคารขยะเหล่านั้น เราก็ได้หมุนเวียนไปทุกหมู่บ้าน แต่ทีนี้การรับซื้อขยะหรือ มูลค่าขยะที่เหลือใช้ แต่ทีเนี้ยอย่างเงี้ย คนที่เขารับซื้อขวดบ้างอะไรบ้าง แต่ แม่ค้าเขาไม่ซื้อนะคะ เราก็เล็งเห็นจากวัสดุเหลือใช้ นำมาทำให้เพื่อได้อาชีพเสริมขึ้นมาอีกทางหนึ่งจากอันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนในพื้นที่เรานะคะ ก็มีการแข่งขัน การแสดงก็เลยคิดว่าเราใช้ ถุงนม มาเป็น กระโปรงตัดเย็บแล้วก็ใส่แข่งขัน แต่การใส่แข่งขันแล้วทีนี้เราได้รางวัลชนะเลิศด้วยก็หนึ่งส่งเสริมให้เด็กมีกำลังใจสองเด็กได้รับรางวัลจากการผลิตถุงนมเป็น กระโปรงที่ไปแข่งขันในครั้งนี้นะคะกองพวกน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะทำอะไรไม่ได้เราก็ได้วิทยากรนะคะมาทำไม้เสียบผ้าป่าเสียบกฐิน นะคะอันนี้คือสองบาทต่อชิ้นเราขายเป็นมัดแล้วก็ไปถวายที่วัดได้อันนี้ถือว่าเป็นรายได้ของโรงเรียนผู้สูงอายุทำได้นะคะ อย่างกระป๋องเป๊ปซี่เราก็ต้องมาใช้ทำเป็นแจกันได้นะคะมาประดับตกแต่ง แล้วก็ เนี่ยเช้าขึ้นเบอร์ดี้กาแฟเราก็มาทำได้เป็นแจกันส่วนหนึ่งนะคะใช้ของที่แม่ค้าไม่ซื้อละเราก็นำมา เพิ่มมูลค่าให้กับ กลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ให้กับกลุ่มต่างๆในอบต.เขาชนกันกับสมาชิก ธนาคารขยะเราด้วยสิ่งสำคัญนะคะได้เพิ่มมูลค่านะคะวันนี้หากท่านใดสนใจมาเรียนรู้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาชนกันเราก็เรียนเชิญได้นะคะวิธีเรามีโอท็อปที่วางสินค้าด้วยและเราก็มีประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้เชิญชวนมารับชมวิดีทัศน์เราได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมควรเกิดแก้ว รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชนกัน ได้รับมอบหมายจากท่านนายกได้ดูในเรื่องคุณภาพชีวิตเกี่ยวกับเรื่องเสริมสร้างรายได้ของตำบลเขาชนกันนะคะ ของเราก็จะมีหลายกลุ่มที่ต่อเนื่องจากธนาคารขยะนะคะ ส่วนที่เราธนาคารขยะไม่รับซื้อไม่เป็นมูลค่า เราก็นำมาเพิ่มมูลค่า กับชุมชนนะคะ อย่างกลุ่มของหมู่สิบห้าเนินสว่างเขาก็จะเป็นถากเป็นกระเป๋าจากซองกาแฟ แล้วจาก เนินใหม่ก็จะมี ทำจากถุงนมนะคะ ก็จะมีกลุ่มแต่ละกลุ่มทำหลายๆด้านกัน อย่างส่วนของหมู่เจ็ดตำบลเขาชนกันก็จะทำเป็นไม้ผ้าป่าไม้กฐินนะคะ นี่ก็มาทำทำจากจากถุงพลาสติกเหมือนกันนะคะ เป็นดอกไม้สำหรับไว้จัดเป็นโต๊ะหมู่โต๊ะ รับแขกได้ ส่วนกระป๋องกาแฟเบอร์ดี้ มีน้ำอัดลมนะคะ แล้วก็ขวดน้ำเป็นสีสี ขวดน้ำเป็นสีสีเราก็เอามาตัดทำเป็นแจกันนะคะ นี่ก็คือจากวัสดุเหลือใช้มาเพิ่มเป็นมูลค่าของกลุ่มอาชีพของตำบลเขาชนกันค่ะ เยี่ยมชมได้นะคะ ของตำบลเขาชนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมพิพัฒน์งามชัยภูมิ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่วง ในส่วนของสกรอำเภอแม่วงได้ บูรณาการโครงการ ขยะรีไซเคิลร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชนกัน โดย ได้นำ วิทยากรปราชญ์ชาวบ้าน ร่วมกับครูบุคลากรของสกรอำเภอแม่วงโดยได้ บูรณาการทำทำชุด รีไซเคิลจากวัสดุเหลือเหลือใช้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีในชุมชน อันนี้เป็นชุด ที่ ประกวด ได้รับรางวัลชนะเลิศจากศูนย์วิทยาศาสตร์จังหวัดนครสวรรค์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด